สวัสดีนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ First Physics คลิปนี้จะพาทำแบบฝึกหัดในบทที่ สาม ก็คือ เรื่องแรงมวลเอ้ยโทษทีแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับจะเป็นแบบฝึกหัด สามจุดสอง ด้วยกันนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อ หนึ่ง กันเลย เขาบอกว่าจงหาผลบวกของเวกเตอร์ สอง เวกเตอร์ขนาด สาม หน่วยและ สี่ หน่วย ซึ่งทำมุมเซตาต่อกันนะครับ โดยการเขียนรูป อ่าโดยเซตาก็จะมี ศูนย์ สี่สิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อะไรกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก่อนอื่นวิธีการวาดแรงนะครับ มันเป็นแบบเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นเราจะวาด อ่าสามหน่วยเนี่ยนะครับ สั้นกว่า สี่ หน่วย โอเค ดูที่ศูนย์องศาก่อนนะครับ อ่าสมมติกูวาดเวกเตอร์ สาม หน่วยนะครับ อันนี้ สาม หน่วยเดี๋ยวครู ให้มันจางอ่ะสามหน่วยนะครับ อันนี้เวกเตอร์ สาม หน่วย ต่อมาเวกเตอร์ สี่ หน่วยนะครับ มันมุมศูนย์องศาใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต่อกันไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้คือศูนย์องศา อันนี้มุมศูนย์องศานะ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ อ่ายาวขึ้นเป็น สี่ นิวตันนะครับ โทษทีสี่หน่วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ เราจะลากจาก อ่า หางไปหางตอนแรกไปต่อหัวตอนสุดท้ายนะครับ แต่ว่า ถ้าวาดทับกันมันจะดูยากนะ คุณจะวาดตามนี้นะครับ เป็นสี แดงแล้วก็ได้อะ จะวาดจากหางไปต่อหัวนะครับ สีแดงตรงนี้นะครับคือแรงลัพธ์ของเราคือซิกมา F นั่นเอง อ่ะได้ละศูนย์องศานะครับ ต่อไปไปดู สี่สิบห้า องศาบ้าง ถ้าเราจะวาด สี่สิบห้า องศานะ เราก็วาดแรงแรกมาก่อนนะครับ ก็คือกี่องศา แรงแรกก็คือ โทษทีแรงแรกคือ สาม หน่วยนะครับคุณจะวาด สาม หน่วยมาก่อนนะ โอเค สี่องศานะครับ วาด สาม หน่วยมาก่อน โอเค จากนั้นนะครับเอาหาง ของ สี่ หน่วยเนี่ยมาต่อกับ สาม หน่วยนะครับ จะได้เป็นอย่างเงี้ย หางมาต่อนะ อันนี้คือ สาม หน่วยนะครับ อันนี้คือ สี่ หน่วย แล้วก็มุมเนี่ยนะครับกระทำมุม สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์นะครับ เราก็ลากจากหางตอนแรกไปต่อหัวตอนสุดท้ายได้เลยนะครับ สีแดงตรงนี้นะครับคือซิกมา F อันนี้คือ สี่สิบห้า องศานะ ต่อมามาดู เก้าสิบ องศาบ้างครับ เก้าสิบ องศาเราก็วาดเหมือนเดิมนะ โดยเราจะวาด สามหน่วยก่อนนะครับ อันนี้คือ สาม หน่วย โอเค อันนี้ สาม หน่วยนะ ต่อมา สี่ หน่วยนะครับ มันทำมุม เก้าสิบ องศาแล้วก็ลากหาง ต่อหัวเลยนะครับ อันนี้ สี่ หน่วยนะครับ สี่หน่วย โดยตรงนี้นะครับ มันก็ลากมาแล้ว ตรงนี้ทำมุมฉาก เพราะฉะนั้น แรงรับของเราก็จะลากจาก หาง ต่อหัวใช่ไหมอันนี้หางใช่ไหมครับ ไปต่อหัวก็คือเอาหางตอนแรกต่อหัวตอนสุดท้าย อันนี้ก็คือ แรงรับนะครับเลยก็คือซิกมา F เก้าสิบ ไปแล้วต่อมามาดูมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า บ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะวาด แรงสามหน่วยก่อนนะครับ อันนี้สามหน่วยนะครับ จากนั้นวาดสี่หน่วยต่อ แต่ว่าสี่หน่วยมันทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ กับพื้นนะหมายความว่าอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสี่หน่วย ทำไมกลับมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามุมเนี้ยเป็นมุมป้านถูกไหมเพราะว่ามุมเนี้ยเป็นมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา จากนั้นนะครับแรงรับเราก็จะลากหางต่อหัวก็ลากเลยนะ เอาหาง มาต่อหัวตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสีแดงก็คือแรงรับนั่นเองซิกมา F ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าไปแล้วใช่ไหมต่อมาดู หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็วาดเหมือนเดิมนะ วาดสาม หน่วยก่อน อันนี้สามหน่วยครับ อันนี้สามหน่วย จากนั้นวาดสี่หน่วยโดยเราจะเอาหางไปต่อหัวถูกไหมอันนี้ครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับของสี่หน่วยเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน เอาหางต่อหัวแต่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แสดงว่า มันต้องกลับมาทางทิศเดิมนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ สี่หน่วย เพื่อให้มันดูง่ายนะครับครูจะไม่วาดทับกันนะสี่หน่วยมันยาวกว่านะครับ อันนี้คือสี่หน่วยครับ จากนั้นเราจะลากจากหางใช่ไหมหางตอนแรกไปต่อหัวตอนสุดท้ายก็จะลาก หางตอนแรกใช่ไหมครับ คือตรงนี้ครับ ลากหัวตอนสุดท้ายคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์สีแดงตรงนี้ของเราก็คือแรงลัพธ์นั่นแหละก็คือซิกมา F ของเรานะครับว่าครบถ้วนนะ อันนี้ศูนย์นะครับ สี่สิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่นี่ เขียนเพิ่มเติมให้นะ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ลบมาก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอเค อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ไปต่อข้อสองเลย จงหาแรงลัพธ์ของแรงต่อไปนี้ โดยเขากำหนดกขคง มาให้นะครับ โดยบอกว่า กอไก่เนี่ยห้านิวตันไปทางทิศตะวันออก ขอไข่สามนิวตันไปทางทิศเหนือ คอควายสี่นิวตันไปทางทิศใต้ แล้วก็ห้องงองูนะครับหกนิวตันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดย เขียนเรียง อ่ะ ตอนนี้เรากำหนดทิศเหนือนะครับ คือทิศที่ชี้ขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นมาทางขวาคือทิศตะวันออกถูกไหม ไปทางซ้ายคือทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็คือทิศใต้นั่นเองนะครับ North East West South ข้อหนึ่ง ห้า นิวตันไปทางทิศตะวันออก เราก็วาดห้านิวตันนะครับ ก็หลักการวาดนะครับ ถ้ามันมีขนาด ที่มากกว่าเนี่ย เราก็วาดให้มันยาวกว่านะครับห้านิวตันไปทางทิศตะวันออกก็ครูลากจากตรงนี้ก่อนนะครับ ไปทางตะวันออกนะ ขอสามนิวตันทางทิศเหนือก็ต่อนะครับ สามนิวตันทางทิศเหนือ อันนี้กอนะครับอันนี้รูปกอ สามนิวตันอันนี้ขอ จากนั้น คอนะครับสี่นิวตันมาทางทิศใต้ นั่นก็หมายความว่าเราลาก จากหัวของขอนะครับหัวของขอมันสามใช่ไหมสี่นิวตันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวครูวาดคนละสีดีกว่าจะได้ไม่งง อ่ะ ห้านิวตันนะครับไปทางทิศตะวันออกก็ อันนี้นะ กอนะครับ จากนั้นขอครูจะวาดสีน้ำเงิน ขอไปทางทิศเหนือสามใช่ไหมอันนี้ ขอนะครับ จากนั้น มาดูสีม่วงเลยกันครับคอสีม่วงก็ลงมาทางทิศใต้สี่นะครับอ่านลากต่อลงมาตรงนี้นะครับ สี่ อันนี้คอนะ จากนั้นงอนะครับก็คือไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีกหกนิวตันก็ ครูให้เป็นสีเขียวเลยกัน ก็เฉียงไปอย่างนี้นะครับตะวันออกเฉียงเหนือคือเฉียงไปอย่างนี้นะครับสีเขียวคือหกนิวตัน เพราะฉะนั้น หกนิวตันหรือข้ององูนั่นแหละ เพราะฉะนั้น แรงลัพธ์นะครับเราก็จะลากจากหางตอนแรกไปต่อกับหัวตอนสุดท้ายใช่ไหมเราก็ลากนะครับเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวครูให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะ ก็จะ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสีแดงตัวนี้คือแรงลัพธ์ของเรานั่นคือ ซิกมา F นั่นเองวิธีการวาดก็เอาหางต่อหัวไปเรื่อยๆนะครับต่อมาขอ ข้อสองโทษทีไม่ใช่ขอไข่ข้อสองขอกงอคอ ขอสีน้ำเงินโอเคสีน้ำเงินก่อน วาดขอก่อนนั่นหมายความว่าวาดสามนิวตันไปทางทิศเหนือก่อนนะครับโอเคสามนิวตันทางทิศเหนือก่อน จากนั้นอืมก ห้านิวตันไปทางทิศตะวันออกสีดำด้วยกัน ห้านิวตันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ กใช่ไหมตอนแรกขอ ต่อมาคอครับเองโทษทีงอ งอก็คือ หกนิวตันนะครับไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ว่าสีเขียวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ ก็ไปลักษณะนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ งอ จากนั้น คอใช่ไหมคอสี่นิวตันมาทางทิศใต้คอสีม่วงก็ลากลงมาทางทิศใต้อีกสี่นะครับก็ยาวประมาณนี้นะครับก็กะกะเอานะอันนี้คอครับ จากนั้น เราก็จะลากจากหางตอนแรกไปต่อหัวของตอนสุดท้ายนะครับหรือว่าหางแรงแรกไปต่อกับหัวแรงสุดท้ายนั่นแหละอันเดียวกัน ก็ลากเลยครับหางต่อหัว เพราะฉะนั้นสีแดงตรงนี้ก็คือแรงลัพธ์ของเรานั่นคือซิกมา F นะครับ รูปแรกคือ อันนี้รูปที่หนึ่งนะครับ อันนี้รูปที่สอง ต่อไปไปดูรูปที่สามครับ เริ่มจากงอก่อน งอมันสีอะไรนะ งอมันสีเขียว งอมันสีเขียวครูจะวาดงอก่อนนะครับ วาดประมาณนี้แล้วกันเฉียงขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้คืองอ โอเคเขียนกำกับไว้ก่อนนะครับ งอ จากนั้นครูจะวาดคอครับ คอก็คือสี่นิวตันลงมาทางทิศใต้ คอมันสีม่วงนะ ก็วาดคอนะครับ ลงมาทางทิศใต้สี่นิวตันครูวาดยาวประมาณนี้แล้วกัน สีม่วงคือคอ จากนั้นก็กอก็คือห้านิวตันไปทางทิศตะวันออก ก็วาดต่อไปเลยนะครับห้านิวตันไปทางก็คือไปทางขวาตรงนี้ห้านิวตัน อันนี้กอ แล้วก็ขอก็คือสามนิวตันไปทางทิศเหนือครับ ก็วาดต่อขึ้นไปนะครับ ทางทิศเหนือคือขอนะครับ อันนี้ เอายาวกว่านี้นิดนึงแล้วกันครับนะขอ แต่ว่าอย่าวาดให้มันเกินคอนะครับ เพราะว่าคอมันสี่นิวตันสามนิวตันมันสั้นกว่า อันนี้คือขอ เดี๋ยวนะ ผิดสี ผิดสี เปลี่ยนสีก่อน <laughs> ขอเราใช้สีอะไร สีน้ำเงินใช่ไหมโอเค สีน้ำเงินนะครับ ขึ้นไปประมาณไม่เกินคอนะครับ เพราะว่าขอมันสามนิวตันไง คอมันสี่นิวตัน มันน้อยกว่ากัน อันนี้ขอครับ จากนั้นเราจะวาดแรงลัพธ์ใช่ไหม เราก็จะลากจากจุดเริ่มต้นนะครับ เอาหางไปต่อหัว เพราะฉะนั้นเวกเตอร์สีแดงตรงนี้ก็คือแรงลัพธ์นะครับ ก็คือซิกมา F ของเรานั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้คือข้อสามรูปที่สาม ก็วิธีการวาดก็เอาหางไปต่อหัวเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็หาเวกเตอร์ลัพธ์โดยการลากจากหางแรงแรกไปต่อกับหัวของแรงสุดท้ายนั่นเอง หางกับหัวเนี่ยน่าจะแยกออกนะครับว่าตรงไหนหางตรงไหนหัว โอเค ต่อไปนะครับไปดูข้อถัดไปก็คือข้อสามอ่าข้อสามนะครับ แรง เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง เนี่ยกระทำที่จุด P มีขนาดและก็ทิศทางดังรูป เขาให้หาขนาดและก็ทิศทางของแรงทั้งสองครับวิธีการวาดข้อนี้นะครับ ก็จะวาดรูปโดยวาด เอฟ หนึ่ง ก่อนแล้วก็ไปต่อด้วย เอฟ สอง นะครับ มุมเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับคุณจะวาด เอฟ หนึ่ง ก่อนครับ เอฟ หนึ่ง มันลงมาประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้คือ เอฟ หนึ่ง ครับวาดคล้ายๆกันรูปที่แล้วนะ F ตามโจทย์นะครับ ต่อมา เอฟ สอง ใช่ไหม เอฟ สอง เราจะวาดโดยการเอาหาง เอฟ สอง มาต่อหัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง มันลงมาตรงนี้ถูกไหมครับ อันนี้คือ เอฟ สอง จากนั้นนะครับเราจะหาขนาดและก็ทิศทางของมันโดยการวาดรูปเลยนะ ก็คือเอาหางแรงแรกนะครับ ก็คือหาง เอฟ หนึ่ง ไปต่อกับหัว เอฟ สอง ได้เลย โดยครูจะลากเป็นสีแดงนะครับ เอาหางตรงนี้ไปต่อหัวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ซิกมา F ของเราหรือแรงลัพธ์ของเรา นั่นก็คือเอา เอฟ หนึ่ง นะครับมาบวกกับ เอฟ สอง ได้เลย ขนาดก็นี่แหละครับความยาวมีค่าประมาณนี้นะครับ ส่วนทิศทางก็มันทำมุมเท่าไหร่ ก็ ทำมุมเฉียงลงมาประมาณหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถตอบเป็นตัวเลขได้นะครับ แต่ดูแค่รูปได้เพราะว่าในโจทย์เขาไม่ได้กำหนดมา โอเค ข้อสามก็ตอบ วาดรูปตอบเลยนะครับ ต่อมามาดูข้อสี่ ข้อสี่นะครับ เด็กคนหนึ่งออกแรงหนึ่งร้อยนิวตัน ดึงรถให้เคลื่อนที่ตามแนวระดับโดย แนวของแรงดึงทำมุมสี่สิบสององศากับแนวระดับ จงหาองค์ประกอบของแรง หนึ่งร้อยนิวตันนะครับใน แนวระดับกับแนวดิ่งสมมติก่อนเลยกันครับ สมมติอันนี้เป็นพื้นนะครับ แล้วก็มีรถอยู่คันหนึ่ง มีรถคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น อย่างนี้เลยกันครับเอามันดึงนะมันต้องไม่มีควัน ต่อมานะครับเขาบอกว่า อ, ออกแรงดึงถูกไหมครูให้สีดำเป็นแรงดึงนะครับ ดึงขึ้นไปถูกไหมครับ ดึงขึ้นไปโดยเขาบอกว่าตอนนี้นะครับ F ที่ดึงออกไปเนี่ย มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนิวตัน โดยทำมุม สี่สิบสององศากับแนวระดับ สี่สิบสองนะไม่ใช่สี่สิบห้า สององศานะครับเขาอยากหาองค์ประกอบในแนวระดับและก็องค์ประกอบในแนวดิ่งนะครับ อันนี้นะครับเราจะใช้หลักการแตกแรงในการหา ตอนนี้ F นะครับอยู่นี่ใช่ไหมครับเราจะแตกแรงลงมาในแกน x แล้วก็จะแตกแรงขึ้นไปในแกน y ในแกน x นะครับนั่นก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ส่วนในแกน y ก็คือ เอฟ วาย นั่นเอง ก่อนอื่นครูจะพามาหา เอฟ เอ็กซ์ ก่อนนะครับว่าในแกน x มันคือเท่าไหร่นะแกน x คือแนวระดับนะครับส่วนแกน y คือแนวดิ่ง แล้วก็มาดูนะครับว่า อันนี้จะใช้เป็นถ้าแตกแรงมาใกล้เนี่ยเราจะใช้เป็น cos ส่วนไกลนะครับเราจะใช้เป็น sin ก็ดูอันไหนใกล้อันไหนไกลนะ F นะครับแตกแรงมาแกน x เนี่ยมันแตกลงมาหามุมเนี่ยมันคือใกล้มุมถูกไหมใกล้ใช้ cos ถูกไหมครับจะกลายเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มีค่าเท่ากับ F ใกล้มุมเนาะเป็น cos สี่สิบสอง องศาก็แทนค่าเลยนะครับ F ที่ เด็กคนนี้ดึงคือหนึ่งร้อยนิวตันส่วน cos สี่สิบสองนะครับต้องไปดูในตารางไซน์ cos tan อันนี้ครูหามาให้แล้วนะครับ cos สี่สิบสองเนี่ยมีค่าเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสี่สาม หนึ่ง เพราะฉะนั้นแรงในแกน x ของเราจะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดสามหนึ่ง นิวตันนะครับโอเค อันนี้คือแกน x นะต่อมามาดู f ในแกน y บ้างครับ f ในแกน y เราจะใช้หลักการแตกแรงเหมือนเดิมนะครับโดยถ้าแตกแรงไปใกล้เนี่ยเราจะใช้ cos ถ้าไกลเราจะใช้ sin นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแตกแรงไปในแกน y ใช่ไหมครับ มุมอยู่ได้ใช่ไหมอันนี้มันห่างออกจากมุมแสดงว่าไกลมุมเพราะฉะนั้นถ้าไกลมุมเราก็เลยจะใช้เป็น sin เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น f Fy จะมีค่าเท่ากับ F sin สี่สิบสอง องศา แน่นอนว่า F เรารู้แล้วนะครับ F เป็น หนึ่งร้อย ส่วน sin สี่สิบสอง ต้องไปเปิดดูไอ้ตารางนะครับ อ่ะครู ให้ไปเลยแล้วกัน sin สี่สิบสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หกหกเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้น Fy หรือว่าแรงในแกน y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หกสิบหกจุด เก้าหนึ่ง นิวตันนะครับ แล้วก็สามารถตอบได้ว่าแรงในแนวระดับหรือ เอฟ เอ็กซ์ ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดสามหนึ่ง แรงในแนวดิ่งหรือว่า Fy มีค่าเท่ากับ หกสิบหกจุดเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ แบบฝึกหัดที่ สามจุด สอง นะครับ โอเค แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน แบบฝึกหัดหน้านะครับ ก็ขอให้เรียนตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ